สวัสดีครับพระสมเด็จหมายเลข174ชมครับ องค์นี้นะครับ มีลักษณะของแร่ขึ้นเยอะนะเป็นพระพิมพ์ใหญ่สุโขทัยกำแพงเพชรใบหน้าเสียมฮะเกศทะลุซุ้มตรงนี้หักมุมนะดูจนคล่องแล้วนะครับ บริเวณนี้กรอบกระจกตัดลงมาลึกนะครับอกผายมีร่องสังกติ ร่องรางน้ำชัดเห็นไหมครับ พุทธศิลป์กลุ่มเดียวกันจะคล้ายๆกันหมดนะครับ เนื้อเนี่ยขาวนะครับแต่ว่ามีลักษณะของหินดินเขียวเนี่ยอยู่ทั้งองค์เลยนะครับเนี่ยแล้วก็มีกลุ่มแร่ด้วยพระซุ้มกอกำแพงเพชรชัดด้วยนะครับ นี่รูปนะครับลักษณะพระในแกล่งนะครับเห็นไหมรอยปริแยกชัดเจนด้านหลังมีรูพุนปลายเข็มอยู่เยอะมากนะครับเนี่ยและพระเนี่ยแก่ไปทางเนื้อดินเขียวนะครับ เดี๋ยวเราส่องไปด้วยกันนะครับบางคนดูเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นพระลักษณะเขียวก้านมะลิครับ จริงๆพระเนี่ยออกเขียวก้านมะลินะครับและนี่มีสนิมแร่มวลสารมีครบนะครับพระซุ้มกอกำแพงเพชรนะครับเดี๋ยวให้ดู สนิมแร่นะครับเนี่ยเป็นขึ้นมาเป็นดอกเลย เนี่ยครับ ตรงนี้นะครับเวลาสแกนแล้วเนี่ยค่าเนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่งครับ พระเนี่ยมีความสวยงามนะครับเนี่ยพื้นมันเนี่ยเขียวหมดเลยนะครับนี่พระซุ้มกอกำแพงเพชรส่วนองค์พระนะครับหนึกแกร่งนะครับ เนี่ยเวลามองเนี่ยเป็นลักษณะผิวเหมือนกระดูกเหมือนงาช้างแต่ว่าด้านข้างนะมีหินดินเขียวอยู่เยอะนะครับทำให้ลักษณะเนี่ยเป็นลักษณะเขียวก้านมะลินะเขียวอ่อนนะครับจากขาวๆเนี่ยฮะเรนเนี่ยสีเขียวมาเต็มนะแต่ว่ามวลสารเนี่ยเป็นลักษณะพระแบบหนึกแกร่งนะครับเนี่ยมียุบขด ย่นเหี่ยวนะครับครบเลยนะครับเนี่ยบริเวณซุ้มเนี่ยเราเห็นชัดเจนมากนะครับ ถือว่าเป็นพระที่มีธรรมชาติสวยงามอีกองค์หนึ่งเลยครับ